สวัสดีค่ะวันนี้เราทำเมนูต้ยมยำปลาอังเกยนะคะเราก็จะใส่เห็ดนะคะเราใส่เห็ดหลายชนิดนะคะก็ใส่เห็ดเข็มทองเห็ดนางลมหลวงแล้วก็เห,เห็ดหอมนะคะแล้วก็เราใส่ใส่มะนาวใส่มะเขือเทศที่เราแช่ในน้ำผึ้งนะคะ<ม>วันนี้ต้ยมยำเราก็จะรสชาติดีนะคะ ปลาอังเคยของเราเราก็จะหั่นปลาอังเคยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อสะดวก,ก,กแล้วใส่า่าตาไรไปด้วยนะคะเพิ่มเพิ่มความหอมแล้วก็ใส่พริกพริกสวนสดนะคะพริกสดเมนูนัในใ้นาจะเป็นเมนูที่อร่อยนะคะสำหรับซัมเมอร์เด็กๆชอบทานแล้วก็รอให้เดือดนะคะทานกับข้าวสวยเรานอนเป็นข้าว กล่องนะคะเพื่อเพิ่มวิตามิน